ข้าวของท่านที่ออกมาราคามันแพง มันจะขายได้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะจะแพงกันหมดดูสงครามโลกครั้งที่สอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันหายาก ยิ่งเขายิ่งรบกันโอกาสที่เขาจะทำมันก็มีน้อย เขาต้องใช้เวลารบกันมากขึ้น ตอนนี้เราก็ขายได้ดี มาส่วนด้านของอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมก็ดีมากแต่ว่าอุตสาหกรรมก็ต้องระวังโรงงาน โรงงานต่างๆต้องระวังระเบิดภาคพื้นดินไม่ใช่ระเบิดจากอากาศ ระเบิดภาคพื้นดินจะอาละวาด ถ้าจะถามว่าจะหาทางป้องกันยังไงนี่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร หรือเจ้าหน้าที่หรือว่าท่านเจ้าของโรงงาน ทางด้านพุทธศาสนาก็มีบอกไม่ได้ จะบอกได้ยังไงว่าเรานับถือพระพุทธเจ้าเท่ากันหรือเปล่า ถ้านับถือพระพุทธเจ้าเท่ากันก็เอาของที่ท่านให้ไว้ ท่านให้ไว้นั่นก็คือความดีของดี ถ้ามีไว้ในรัศมีนั้นจะไม่มีอันตรายจากภัยระเบิด และภัยโจมตีต่างๆจะไม่เกิดขึ้น เหมือนกับสมัยมีผกค ในที่ต่างๆเคยถูกโจมตี แต่การสถานเจ้าของสถานที่นั้นเจ้าหน้าที่ในที่นั้นเกิดมีความเคารพพระพุทธเจ้าขึ้นมา มีของใหญ่ของอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ แสดงไว้เป็นเขตในเขตนั้น ปรากฏว่าตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาไม่เคยถูกโจมตี ว่าข้าศึกยิงเข้ามาก็เข้าไม่เข้าสถานที่ตรงนั้นไม่เข้าฐาน เป็นนั้นว่าทหารในเขตนั้นก็ปลอดภัย ข้อนี้เป็นสัญลักษณ์แสดงเห็นว่าถ้าเรานับถือพระพุทธศาสนาจริง และยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริง สิ่งใดที่ท่านให้ไว้สิ่งนั้นเราเคารพด้วยความจริงใจ และทุกท่านจะปลอดภัยจากสงครามโลกครั้งที่สาม แต่นี้ถ้าโรงงานต่างๆมีความเคารพพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจจริงๆโรงงานนั้นๆจะพ้นอันตรายจากระเบิด และการทำอันตรายต่างๆจากสรรพาวุธจะไม่เกิดขึ้นกับโรงงานนั้น โรงงานนั้นในเมื่อผลิตของได้ก็จะขายดีรวย เคารพกันเขาไม่มีเวลาทำ เรามีเวลาทำเพราะเราไม่ต้องรบ เขาต้องสูญต้องเสียเงินเพื่อการรบ เพื่อการรบต้องใช้เงินมากเราไม่ต้องสูญเสียเงินเพื่อการรบเราก็ขายของของเรา แล้วในเมื่อของไม่ขายราคาก็แพง ในเมื่อขายของราคาได้ราคาแพงมากเพราะรัฐบาลก็ได้ภาษีอากรมากขึ้นประเทศก็รวยคนก็คนในประเทศก็รวย นี่พูดถึงความร่ำรวยที่ไทยจะเป็นมหาเศรษฐีโดยเฉพาะอย่าง น้ำมันตามจุดต่างๆที่ ที่เขา ที่บริษัทเขาเจาะไว้ เขาบอกว่ามันไม่พอใช้มันก็จะปรากฏขึ้น เพราะเราไม่มีโอกาสซื้อน้ำมันต่างประเทศถ้าน้ำมันต่างประเทศจะซื้อได้ยากราคาแพง อันนี้เขาก็จะดึงขึ้นมาใช้ราคาเหมือนราคาต่างประเทศ อย่างนี้อุตสาหกรรมของเราก็จะรวยไม่ได้ ถ้าบังเอิญคนไทยอย่างที่ฝาง ใช้หัวเจาะลึกๆหัวเจาะยาวๆเจาะลงไปลึกๆ แต่ตามหลักนักวิชาการเขามีอยู่อาตมาก็ไม่ได้ค้านตามนั้นนะ ลองเจาะดูตามที่ ด็อกเตอร์สรรพศาสตร์ท่านพูด